คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ผมพาคุณผู้ชมไปรู้จักอาจารย์คิดธรรมขันธ์นะครับที่เป็นโรคร้ายมานานนะครับรวมทั้งหลานสาวนะครับที่พบโดยบังเอิญนะครับแถวปทุมธานีนะครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักพี่สาวอีกท่านหนึ่งนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคร้ายนะครับโดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับโรคเบาหวานนะครับแล้วก็โรคหัวใจนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เธอนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับรู้จักกับเธอเลยดีกว่านะครับพี่อีทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับสุขภาพในช่วงนี้
ก็ดีขึ้นนะคะ
ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
พี่อีทพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าที่โรคที่ผ่านมานะมีมีอะไรบ้างนะครับหลักๆนะครับ
อ๋อพี่เป็นเบาหวานสิบกว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็ หัวใจความดันโลหิตสูง
ครับ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้คือตั้งแต่ทานหัวและเซียมคืออาการเหล่านี้ก็ปกติหมดเลยค่ะ
ครับโรคเบาหวานสิบกว่าปี
สิบกว่าปี
โรคหัวใจ
ตั้งแต่พศสามห้า
สามห้าครับ
หัวใจเพิ่งเป็นเมื่อพศห้าศูนย์
ครับหัวใจนี่เป็นหนักไหมครับพี่อีทครับ
หนักค่ะ คือเราไม่ทราบว่าเราเป็นโรคหัวใจ มีการ จุกๆแน่นๆที่ที่ข้างซ้ายนะคะของหน้าอก
ครับ
แล้วก็น็อกเข้า
ครับ
ไอ ซี ยู นอนไอ
ครับ
ซี ยู สองคืนนะคะ
ครับ
คือเพื่อนมาแนะนำให้ทานหัวลักเซียมว่าถ้าเป็นเบาหวานเพื่อนก็ทานไปเรื่อยๆแรกๆน้ำตาลจะขึ้นสูงแล้วก็จะลงใช่ไหมคะปกติ
ครับ
แต่ถ้าหัวใจนี่เขาบอกสองขวดหาย
สองขวดหาย
พอเพื่อนไปติดต่อ พี่ทีแรกก็คิดว่าเพื่อนหลอกนะคะ
ครับ
ที่เข้ามาบริษัทเลิฟยูก็มาฟังพอดีนายแพทย์ณรงค์พุ่มโพงามมาพูดค่ะ
ครับ
ก็ซักถามท่าน ก็ตัดสินใจวันนั้นว่าซื้อสองขวดหายแน่ๆ
ครับ
ห้าพันบาท
คือพี่อีทมาฟังคุณหมอนรงค์บรรยายเกี่ยวกับยาน้ำสมุนไพรพวกรักเสียมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เข้ามาฟัง
ก็เลยมั่นใจขึ้น
แล้วท่านก็บอกว่าเป็นโรคนี้คือต้องกี่ขวดกี่ขวดหายก็เลยมั่นใจ
ครับ
เพราะเรารักษาทิ้งนอกไปสามสี่หมื่นเราตัดสินใจดีกว่าแค่
ครับ
สองพันห้า
สองพันห้าร้อยบาทแลกกับสี่หมื่นกว่านี่ก็พอสมควรเนาะ
ค่ะ เพราะทานไปขวดแรกนี่เราเคยหายใจไม่คล่องเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่า หัวใจนี้จะไม่เจ็บ
ครับ
คือจะดีมากเลย แล้วก็พี่เคยแบบว่าเดินไกลก็ไม่ได้
ครับ
เหนื่อย
ครับ
นะคะ แล้วก็เวลาคือสะพานลอยเนี่ยพี่จะข้ามไม่ได้เลยระหว่างเป็นโรคหัวใจ
ครับ
พี่ก็จะข้ามแบบข้างล่างเหมือนกันเสี่ยงแต่พอดื่มไปได้ครึ่งขวด
ครับ
พี่ไปข้ามสะพานลอยดูกับเพื่อน เพื่อนบอกเอาเหรอ
ครับ
เอาลองดู ข้ามไปปุ๊บไปกลับหกรอบไม่เป็นไรเลย ไม่เหนื่อยด้วย
ครับใช้ใช้เวลาในการดื่มประมาณประมาณนานไหมครับ
ก็ไม่นานนะคะ เพราะว่า อย่างพี่มาซื้อตรงนี้ก็เดือนกุมภาพันธ์วันที่สิบสี่ใช่ไหมคะ
กุมภา ปีปี
แล้วตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยพี่ทานไปถึงสี่ขวดละ
ครับ
กุมภาปีห้าสองนี่แหละค่ะ
ห้าสองนี่เองครับ ก็ หนึ่งโรคหัวใจก็ผ่านไป
ค่ะ
นะครับอันนี้อีกโรคหนึ่งก็คือโรคเบาหวาน
ค่ะ
พี่อีทเป็นมาสิบกว่าปีใช่ไหมครับ
สิบกว่าปี
แล้วรักษาการรักษาก่อนหน้านี้รักษายังไงครับพี่
ก็ใช้ยาของโรงพยาบาลบางทีก็ทานยาเม็ดถ้าสูงมากโรงพยาบาลก็จะให้ยาอินซูลินมาฉีด
ครับ ครับ
แต่พอพี่มาทานหัวลักเซียมเนี่ย ได้ ครึ่งขวดเนี่ยค่ะพอไปตรวจหมอถามว่าคุณป้าไปทำอะไรมา
ครับ
บอกจะบอกก็ไม่กล้ากลัวหมอดุใช่ไหมคะทีนี้ก็เลยอีกครั้งนึงไปอีกคุณป้าบอกมาไปทำอะไรมาพี่ก็เลยบอกว่าพอดีมีเพื่อนแนะนำสมุนไพรหัวลักเซียมของนายแพทย์ณรงค์พุ่มโพงามให้ทานคุณหมอถามแล้วคุณป้าซื้อไงขวดหนึ่งสองพันห้าเอาสูงนะ
ครับ ครับ
สูงก็ยังดีกว่าที่เราน็อกแล้วไปหาหมอทีละสี่ห้าหมื่น
ใช่ครับ
ก็เลยตัดสินใจทานแล้วแล้วขาเนี่ยจะเป็นแผลยุงกัดค่ะคือเน่าเลยค่ะเน่าเป็นหนองปุดๆเลย
ครับ ครับ
แล้วก็พี่เอาไฮโดรเจนล้าง ล้างก็ รักษามาเดือนหนึ่งแผลก็ไม่หายพอไปหาหมอหมอก็นัดเจาะว่าต้องควานเนื้อร้ายออกให้หมด
ครับ
ให้เหลือเลือดแดงๆแล้วหมอจะรักษาแผลให้
ครับ
นี่พี่กลัวว่าตัวเราเป็นเบาหวานถ้าไปทำงั้นเดี๋ยวเกิดตายต้องถูกตัดขา
ครับ ครับ
ทีนี้ดื่มโพแทสเซียมไปได้ครึ่งขวดก็โทรมาถามที่บริษัทเขาก็บอกว่าให้เอาหยอดแผล
ครับ
ล้างให้เกลี้ยงแล้วหยอดก็เลยหยอดตอนกลางคืน
ครับ
พอเช้ามาแผลที่เป็นนะคะ จะแดงขึ้นมาแล้วตึงๆเจ็บๆค่ะแล้วก็
ครับ
ตอนล้างเนี่ยเสร็จแล้วเอานิ้วก้อยเนี่ยแหย่ลงไปเนี่ยแหย่ได้เลยค่ะแผลจะกว้างมากแล้วก็อยู่ต่อมาก็อาทิตย์หนึ่งเต็มๆ
ครับ ครับ ครับ
ใช้หยอดตลอดเช้าเย็นเช้าเย็นแผลพี่แห้งกดได้คือไม่เจ็บเลย
ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าพี่อีทใช้เวลาในการดื่มด้วยแล้วก็หยอด
ค่ะ
ก็คือเอายาของเราเนี่ย
ค่ะ
ล้างล้างแอลกอฮอล์ก่อนใช่ไหม
ล้างแอลกอฮอล์ก่อน
แอลกอฮอล์ล้างเสร็จแล้วก็หยอดลงไป
ค่ะ
ใช้ใช้เวลาเท่าไหร่พี่จึงได้หาย
คือหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวจริงๆถึงบอกก็เลยบอกว่ายาเนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อที่เป็นเบาหวานว่า ไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่เพราะเนี่ยเหมือนยาหมอเทวดา
ครับ
แล้วตั้งแต่วันนั้นมาพอเป็นแผลอะไรพี่จะแพ้ยุงยุงกัดปุ๊บพี่จะเอาโพแทสเซียมหยอด
ครับ
แล้วแห้งทุกครั้ง
ครับแล้ว เกี่ยวกับหน้าตาของพี่อีทนะครับเป็นไงบ้างเพื่อนบ้านเขาทักเป็นไงบ้างครับ
เมื่อก่อนก็เป็นฝ้านะคะไม่สวย
เป็นฝ้าใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกคุณป้าคุณป้าเดี๋ยวเขาเรียกพี่แล้วเพราะว่าหน้าทานไปเรื่อยแล้วผิวพรรณดีขึ้น
ครับ
แล้วปัจจุบันนี้อายุก็ไม่ใช่เยอะน้อยนะ
เท่าไหร่นะครับพี่
ห้าสิบห้าแล้วค่ะ
โอ้
ห้าสิบห้าปี
รุ่นน้าแต่เรียกพี่เฉยเลย <laughs> ก็โอเคนะครับแล้วอาชีพณปัจจุบันนี้พี่อีททำอะไรบ้างนะครับ
ก็ ก็เมื่อเมื่อถอยหลังไปเมื่อสี่ห้าเดือนก็เป็นอาจารย์สอนตามโรงเรียนศูนย์ศึกษาพิเศษ
ครับ
เป็นเกี่ยวกับพวกเรียนคหกรรมศิลป์จบมา
กหกรรมอ๋อครับ
ก็ทำประดิษฐ์ดอกไม้ประดิษฐ์ด้วยผ้าเยบัว
ครับ
คืองานประดิษฐ์นะคะได้ทุกอย่าง
ครับ
เอาแบงค์มาพับอะไรมาทำได้หมดนะคะสอนเด็กเด็กพิการนะคะ
ครับแต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วใช่ไหมครับ
ปัจจุบันนี้มาอยู่บริษัทหัวรัสเซียมโดยเต็มตัวเลยค่ะ
อ๋อ ก็คือทานด้วยขายด้วย
ค่ะเพราะเราหายแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ก็พูดง่ายว่ามาอยู่ตรงนี้มีรายได้
ครับ
สุขภาพดี
ครับ
มีเงินใช้เราก็ดูดีเนาะ
อันนี้อันนี้แน่นอนครับอันนี้แน่นอนครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้พี่อีเกอร์อยู่ในช่วงของการนำเสนอกับผู้ที่มีปัญหา
นำเสนอค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานโรคหัวใจ
ค่ะ
แล้วก็ ฝ้าด้วยเนาะ
ป้าโดยตอน
รู้สึกว่า
ตอนนี้ลูกค้าพี่เยอะมากเลยนะคะ
อันนี้อันนี้อันนี้ผมถามเป็นเป็นความรู้ส่วนตัวแล้วกันนะครับผมก็เคยฟังคุณหมอณรงค์ท่านเล่าเหมือนกันว่า ทานแล้วความสาวจะกลับมาอะไรประมาณนี้พี่อีทอายุห้าสิบห้าแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึก คือเมื่อก่อนเดินนะคะพี่มงตรงยังไม่ทานตัวนี้พี่ต้อง ถ้าเพื่อนที่เห็นนะคุณยุพินที่ถูกไฟฟ้าช็อตอ่ะ
ครับ
จะเอาร่มคันหนึ่งแล้วเดินเท้าเท้าเท้าเหมือน
ครับ
เหมือนคุณป้าเพราะขาไม่มีแรงอ่ะ
ครับ
แต่ในนี้พี่เดินแบบ ไม่รู้ละเก่งกว่าสาวๆแล้วกันนะ
ครับ
ขึ้นสะพานลอยหกครั้งไม่เหนื่อยเลยในวันเดียวกัน
ครับ
แล้วก็เรื่องปวดแข้งปวดขานี่คือไม่มีเลยหายไป
ครับ
คือตัวพี่เป็นโรคหัวใจจะไปทานยาที่หมอบอกว่า คลายเส้นทานไม่ได้
ครับ ครับ
ทานปุ๊บหัวใจจะวายทันทีเขาบอก
ครับ
วายต้องเข้าโรงพยาบาลไม่เฉียบพลัน
ครับ
พี่ก็ไม่เคยทานตั้งแต่ทานหัวรัสเซียมนี่
ครับ
เดินสบาย
ครับ
แล้วกลางคืนก็นอนหลับสบายเช้าก็ตื่นสบาย
ครับ
ไม่มีอะไรเลย
ครับ ก็หลายๆท่านก็คงจะได้ฟังเรื่องราวนะครับจากพี่อีทนะครับเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานนะครับผมเองก็ คงจะต่ออีกท่านหนึ่งนะครับเกี่ยวกับไฟฟ้าช็อตนะพี่อีทนะ
ค่ะ
น่าสนใจมากเลยนะครับว่าเป็นเพื่อนด้วยนะครับผมก็เพิ่งจะทราบว่าเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็แนะนำให้พี่มากินยาตัวเนี้ย
ครับ
แล้วพี่หาย
คนที่โดนไฟฟ้าช็อตแล้วทานดีก็แนะนำให้คนที่เป็นโรคเบาหวานทานแล้วก็ดี นะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อีทมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับคงจะเป็นหน้าที่ของพี่พี่สาวอีกท่านหนึ่งที่โดนไฟฟ้าช็อตนะครับสำหรับเคสนี้ต้องขอขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมคิดธรรมขันธ์ฤทธิ์สะดวงทวารรับประกันได้ผลครับ
ยาหัวรักเทียมให้ชีวิตใหม่แก่ฉันค่ะ
ฉันเป็นโรคเบาหวานไม่ต้องกังวลอีกแล้วค่ะ
ยาน้ำสมุนไพรจีนฮั่วลักเซียมมีสมุนไพรจีนมากกว่า หกสิบ ชนิด ผลิตโดยคุณหมอนรงค์พุ่มพงษ์ครับ
ผมเคยปวดเมื่อยตามร่างกาย ตอนนี้สบายแล้วครับ
ได้สมุนไพรไปดื่มไปทาน ท่านจะมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยมีอายุยืนยาว
ประมาณจังหวัดชัยนาทนะครับอีกสักครู่คงจะเข้าถึงนครสวรรค์เรากำลังเดินทางอีกสักครู่ใหญ่ๆเลยแหละนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอผู้ป่วยที่คุณผู้ชมเคยเห็นอยู่นั่นคือ น้องแอนนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพก็คือเบาหวานเปื่อยขนาดนั้นนะครับอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเรา ไปเยี่ยมเขาเลยนะครับไปเลยครับ ครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเราเดินทางใกล้จะถึงบ้านน้องแอนแล้วนะครับอีกเพียงประมาณห้าสิบเมตรนะฮะก็จะถึงแล้วไปดูกันครับว่าตอนนี้น้องแอนกำลังทำอะไรอยู่ไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับน้องแอนกำลังสานก๋วยนะบ้านเราจะเรียกว่าก๋วยแต่แถวๆกรุงเทพจะเรียกว่า เข่งอาชีพหลักก็คือสานก๋วยนะครับวันนี้แวบลงมามาดูที่เท้านะครับนี่นะปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้นะครับปัจจุบันเป็นอย่างนี้นะรู้สึกจะเอาแป้งมาทาด้วยหรือเปล่า
มันใช่มันโต๊ะ
อ๋อเหรอแป้งตกใส่อันนี้แหละครับก๋วยหรือเข่งนะฮะตอนนี้มากมายเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่น้องแอนเขา กลับมาทำงานได้นะฮะโอ้โหเยอะเลยนะนี่คือตอกนะ
ต้องเป็นอย่างนี้ก่อนพี่
พวกนี้คือผลผลิตของน้องแอนนะครับเยอะมากๆนะครับเลย แล้วก็ตรงนี้ก็คือก่อก้นนะฮะ โอ้โหกองสูงพะเนินเทินทึกนะฮะสำหรับตัวนี้
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับทางน้องแอนนะครับคุณอรทัยคำมานะซึ่งมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะครับที่เป็นเบาหวานหนักๆนะฮะจน
อือหือ
ขาของเธอนะฮะเกือบจะถูกตัดนะครับหลังเท้านะฮะเปื่อยไปหมดนั่นคือที่เราเคยเห็นในภาพต่างๆวันนี้ตัวจริงเสียงจริงนั่งอยู่ที่นี่นะครับสวัสดีครับน้องแอนครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะตอนนี้มาถึงที่บ้านเลยนะมาเยี่ยมถึงที่บ้านว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับตอนนี้กำลังทำอะไรครับน้องแอนครับ
กำลังสานโขยค่ะ
สานก๋วยนะที่นี่เขาเรียกก๋วยแต่แถวแถวทางภาคกลางเราจะเรียกเข่งนะฮะสานก๋วยเพื่อที่จะเอาไว้ใส่ผัก นะไปส่งให้กับทางพ่อค้าอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ น้องแอนปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบหกค่ะ
ปีนี้ยี่สิบหกปีนะฮะอายุยี่สิบหกปีเห็นบอกว่าเป็นเบาหวานมาตั้งแต่อายุยังน้อยเลย
ค่ะ
อายุเท่าไหร่นะครับตอนเป็นเบาหวาน
สิบ สิบแปดค่ะ
อายุสิบแปดปี โอ้โห สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีนี้คือปีที่แปดแล้วนะครับที่น้องแอนเป็นเบาหวานมาเห็นบอกว่าเป็นหนักมากๆถึงกับน้ำตาลขึ้นสูงเท่าไหร่นะ
ห้าหกร้อยค่ะ
ห้าหกร้อยสูงสุดถึงหกร้อยนะคุณผู้ชมครับและที่สำคัญก็คือน้องแอนเนี่ยฉีดอินซูลินวันละสามเข็ม นะวันละสามเข็มแล้วก็ แผลที่เท้าเธอนะเมื่อก่อนนี่คือเน่าแบบเน่ามากๆเลยนะครับจนหมอจะตัดแล้วถึงกับมีหนอนขึ้นด้วยใช่ไหม
ค่ะ
มีหนอนขึ้นด้วยนะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนะ เป็นคน หรือว่าเป็นผู้ป่วยที่มีอายุน้อยแล้วก็แผลหนักขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนั้นถึงวันนี้นะฮะผ่านไปแล้วประมาณปีเศษๆนะคุณผู้ชมครับเราได้เข้ามาติดตามดูว่าแผลของเธอเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะแต่ก่อนหน้าโน้นอยากจะถามน้องแอนนิดนึงว่าเรารักษากันมาอย่างไรคือ ห้าหก ปีนี่นะฮะที่ที่เป็นมาอยู่ก่อนหน้านั้น
ห้าหกปีคือรับยาที่โรงพยาบาลตลอดค่ะ
รับยาที่โรงพยาบาลตลอด
ค่ะ
นะฮะแล้วก็คือยาอย่างอื่นไม่ได้กินเลยเฉพาะโรงพยาบาลอย่างเดียว
ไม่ได้กินค่ะ
นะครับ ทรมานมากไหม
ทรมานมากค่ะ เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไปรับยาที่โรงพยาบาลมาก็เหมือนเดิม
ครับ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือยังฉีดอินซูลินเหมือนเดิม
ค่ะ
ยัง เบาหวานก็ยังขึ้นเหมือนเดิมขึ้นขึ้นลงลง
เหมือนเดิม
นะครับแล้วก็แผลก็เปื่อยขึ้นเรื่อย
ค่ะ จนเบื่อ
นะฮะ
จนเบื่อที่จะไปโรงพยาบาล
ถึงกับหนักสุดเห็นบอกว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วว่างั้น
ค่ะ
ประมาณนั้นเลย นะฮะ
ประมาณนั้นค่ะ
เพราะว่าชีวิตของเขาเนี่ยนะบางทีแล้วหลายๆคนอาจจะไม่เคยเป็นเหมือนกับน้องแอนคือผมเคยคิดเล่นๆนะว่าขนาดมีดบาดมือเรานิดเดียวนี่นะครับเรายัง เจ็บเรายังปวดยังทรมานแต่นี่หลังเท้าทั้งหลังเท้าทั้งทั้งหมดเลยนะฮะเป็นเปื่อยเปื่อยแล้วก็ปวดด้วย ตอนนั้นเนี่ยตอนที่หนักๆมากๆคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เป็นอันทำมาหากินเลย
ค่ะ
เพราะว่าทุกวันต้องพาน้องแอนไปส่งโรงพยาบาล
เป็นขั้นหนักๆนี่ต้องไปล้างแผลวันละสองครั้ง
วันละสองครั้งนะฮะคุณผู้ชมครับเช้าเย็น
เช้าเย็น พ่อไม่ได้เป็นไม่ได้ไปยังกลางละ
ไม่ต้องทำงานเลย
ค่ะ
นะฮะเพราะว่ามีคุณพ่อนะฮะคุณแม่ก็อายุก็มากแล้วด้วยนะครับแล้วก็ลูกสาวอีกคนหนึ่งเนี่ยก็มาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ยังมีหลานตัวเล็กๆอีกคนหนึ่งนะน้องปามาทางนี้หน่อยลูกน้องปอปามาทางนี้หน่อย ลูกสาวอีกคนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็น ลูกสาวที่อยู่ในครรภ์ตอนที่คุณแม่นะฮะตอนที่คุณแม่เขา มีครรภ์ได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะฮะแล้วก็ไป
ค่ะ
ตรวจครรภ์แล้วก็ไปเจอว่าเป็นโรคเบาหวานตอนอายุสิบแปดปีนะครับนี่คือน้องปอปลานะฮะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูกอายุเท่าไหร่แล้ว
แปดปี
อายุแปดปีนะครับก็คือเป็นมาตั้งแต่โน่นแหละนะฮะตั้งแต่ที่อยู่ในครรภ์นะครับอ่ะน้องปอปลานั่งทางโน้นก่อนนะลูกนะ
ค่ะ
จ้า ทีนี้นะคุณผู้ชมครับบ้านที่ผมมาเยี่ยมน้องแอนนี้นะครับอยู่บ้าน
บ้านสหกรณ์ค่ะ
บ้านสหกรณ์บ้านเลขที่
สองร้อยสิบ
สองร้อยสิบนะครับตำบล
เมืองงายค่ะ
เมืองงายอำเภอเชียงดาว
จังหวัดเชียงใหม่
ครับจังหวัดเชียงใหม่เพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับ จากกรุงเทพมาถึงที่นี่ก็ประมาณร่วมแปดร้อยกิโลนะฮะที่เข้ามามาเยี่ยมจากวันนั้นถึงวันนี้ทุกคนก็พยายามที่จะอยากจะรู้ว่าพัฒนาการของแผลของน้องแอนเป็นอย่างไรและปัจจุบันนี้อยู่ดีกินดีหรือเปล่าและเป็นอย่างไรนะครับชีวิตของเธอนะฮะแตกต่างจากอดีตมากมายเมื่อก่อนนี้ก็จะทำอะไรไม่ได้แต่ตอนนี้ครับงานเต็มไปหมดเลยนะครับ หวยเต็มไปหมดเลยนะฮะทุกอย่างนะครับกลับมาทำงานได้ปกติ วันนั้นนะครับ น้องแอนได้รู้จักยาน้ำสมุนไพรหัวลักเสียมมาจากใครครับ
จากพี่หนุ่มสุพรรณค่ะ
จากพี่หนุ่มสุพรรณ ฟังรายการอยู่
ฟังรายการอยู่ค่ะ
ครับ วันนั้นหันมาทดลอง ตอนทดลองใหม่ๆเนี่ย มีความเชื่อไหมว่ามันจะดีขึ้น
มันจะดีขึ้น ก็ยังไม่เชื่อค่ะ
แต่ก็อย่างน้อยคือเหมือนกับเรารักษามาตั้ง
ต้อง
เจ็ดแปด ปี
ค่ะ
อย่างน้อยก็น่าจะลองอีกสักหนึ่งทางเลือกนะครับ
ค่ะ
ผ่านไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีครับแผลเราถึงดีขึ้น
ที่ จริงๆนี่เจ็ดเดือนกว่าๆค่ะ
ครับเจ็ดเดือนกว่าๆแต่อาการที่เรารู้ว่ามันมันเริ่มจะดีขึ้นเนี้ยกินไปกี่ขวดครับ
หนึ่งขวดเล็กกับหนึ่งขวดใหญ่ค่ะ
หนึ่งขวดเล็กนะคุณผู้ชมครับหนึ่งขวดเล็กกับหนึ่งขวดใหญ่นะฮะขวดใหญ่คือขนาดนี้นะฮะเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะฮะมิลลิลิตรแล้วก็ขวดเล็กสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะฮะ หนึ่งขวดเล็กกับหนึ่งขวดใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นครับระหว่างที่รักษามาจากโรงพยาบาล หกเจ็ด ปีมานะครับแล้วก็มาทดลองตรงนี้เพียงแค่หนึ่งขวดเล็กกับหนึ่งขวดใหญ่ ร่างกายของเราก็เริ่มดีแล้วก็แผลก็เริ่มที่จะแห้งลง
ค่ะ
เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แผลที่แห้งสนิทไปเลยนี่คือตอนจบไปเลยนี้ คือเจ็ดเดือนนี่ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
นะครับ ไม่
แห้งสนิท
ไม่ถึงปีนะคุณผู้ชมครับไม่ถึงปี รักษาทั้งหมดนะฮะรวมเบ็ดเสร็จร่างกายกลับมาเข้าสู่สภาวะปกตินี่คือเจ็ดเดือน ถ้าเปรียบเทียบแล้วกับ เวลาที่เราไปรักษาโรงพยาบาลมาหกปีเจ็ดปีเนี่ย กับการทดลอง กับเวลาที่เรารอคอย เจ็ดเดือนเนี่ยคุ้มไหม
คุ้มคุ้มมากๆค่ะ
โคตรคุ้มเลย
โคตรคุ้ม
ตอนแรกดูราคาข้างขวดเนี่ยแพงไหมในความรู้สึกตอนแรก
แพงมาก
แพงมากๆแพง สุดๆเลย
ๆสดๆไม่เคยไม่เคยคิดว่าจะซื้อยา
แต่พอได้ทดลอง
ตัวอื่นมากิน
ครับ
แค่คิดว่าเออไปฮับยาที่โรงยามากินพอละมาฉีดพอแล้ว
อืม
ไม่เคยที่คิดจะซื้อยาตัวอื่นมากิน
เมื่อก่อนก็คงจะคิดเหมือนกับคนทั่วๆไปว่า
มันแพง
หนึ่งคือแพงสอง ถ้ายาดีคงไม่มีโรงพยาบาลหรอก
ค่ะ
ประมาณนั้นใช่ไหมเพราะว่าส่วนมากคนบ้านเราจะคิดอย่างนี้
ประมาณ ค่ะ
นะฮะนี่คือเรื่องจริงนะคุณผู้ชมครับคนที่อยู่ทางบ้านหรือว่าคนที่ป่วยในส่วนมากก็จะคิดว่าถ้ายาดีอย่างที่คุยกันไว้เนี่ยนะฮะมันคงไม่มีโรงพยาบาล ที่จะมารักษาคน แต่จากวันนั้นถึงวันนี้ครับระหว่างโรงพยาบาลกับตัวนี้เนี่ยน้อง
พี่หนุ่มรู้ไหม
ครับ
ยาตัวนี้ไม่แค่ไม่ใช่แค่ขวดเล็กขวดเดียวที่รู้สึกว่าดีขึ้น
ครับ
อ่าสำหรับตัวน้องแอนแล้วสิบซีซีแรก
ครับ สิบซีซีแรก
สิบซีซีแรกรู้สึกเลย
คือแค่นี้เองนะครับคุณผู้ชมครับไม่ถึงไม่ใช่หนึ่งส่วนสามนะแต่นิดเดียวของของแก้วนะสิบซีซีแรกนี่คือรู้สึกเลย
ค่ะ ค่ะเพราะว่า
มันรู้สึกยังไงน้องแอน
เออเมื่อก่อนเคยปวดขาค่ะขาข้างนี้
ครับ ครับ เมื่อก่อนปวดขา
ค่ะปวดมากๆเป็นมาหกปีนี่ไม่เคยนอนสนิท
ครับ ครับ
สักคืนเดียว
เพราะมันปวดตลอด
ปวดตลอด
ครับ
จะนอนตอนเช้าเนาะตอนร่างกายเราอ่อนแอแล้วไม่มี
ครับ ครับ
จนไม่มีแรงแล้ว
ครับ
ถึงจะนอนได้
ครับ
แต่ตอนนี้กินสิบซีซีแรกนี้เข้าไปรู้สึกเลย
อืมรู้สึกก็คือ
รู้สึกนอน
อาการที่ปวดนี่มัน
หายค่ะ
หายเลยเหรอ
หาย
ได้นอน
ได้นอน ไม่ถึงขั้นว่าหายสนิท
แต่มันเบาลงเยอะ
เบาลง แล้วได้นอน
แค่สิบซีซีแรก
สนิทมากๆค่ะเมื่อก่อนนี่เคยปัสสาวะบ่อยๆ
ครับ อืม
ตอนกลางคืน
ครับ
จนปัสสาวะตอนนอนจนถึงเช้าเลย
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เบามากๆคือคือหนึ่งครั้งหนึ่ง
ครับ คืนละหนึ่งครั้งเมื่อก่อนนี้บ่อยเลย
คืนละหนึ่งครั้ง บ่อยมากๆจนเบื่อที่จะลุก
อืม สิบซีซีแรกรู้แล้ว
<laughs> รู้เลย
จากนั้นมาก็คือเรากินตลอดเลย
ค่ะเป็นตลอด
นะครับ มีอาการอย่างอื่นบ้างไหมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันมันมีอย่างอื่นที่ที่ดีตามมา
อ๋อแต่ก่อนนี่น้องเอ็นเคยเมื่อย
ครับ
ห้าโมงมาแล้วนี่จะเมื่อยตึงวัน
ห้าโมงเมื่อแรงก็คือประมาณบ่ายห้าโมงนะครับคุณผู้ชมครับ
ประมาณ
จะเมื่อยเลย
จะเมื่อยค่ะเพราะว่าน้องแอน
ไม่มีสาเหตุ
ไม่มีเศษเพราะว่าน้องแอนติดเครื่องดื่มชนิดหนึ่งอยู่
ครับ ครับ
อ่าตอนเช้า
เครื่องดื่มชูกำลังทั่วไปนี่แหละครับ
ค่ะ ตอนเช้าต้องหนึ่งขวด
หนึ่งขวด
อ่า หมดไปแล้วหมดฤทธิ์แล้วเอาแล้วไม่สบาย
ครับ เมื่อยเลย
เมื่อยเลยแล้วก็เมื่อตอนเขาก็จะต้องกินแหม หนึ่งขวด
ครับตอนตอนเที่ยงอีกนะครับหนึ่งขวด
ต่อแหม
ครับเป็นสอง
ค่ะจนกว่าจะนอนได้
อื
ไปตลอด
ม
เป็นอย่างนี้ตึงวัน
ครับ
วันสองขวดสองขวด
เครื่องดื่มชูกำลังที่ท้องตลาดทั่วไปนะครับน้องแอนเคยติดมาวันละสองขวดไม่เช่นนั้นนอนไม่ได้เลย
ค่ะ นอนไม่ได้
และก็อยู่ไม่ได้ด้วย
ค่ะปวดมากๆค่ะ
ครับ อื
เคยกินสมุนไพรก็เคยกินเหมือนกันแต่ต้องต้ม
ม ครับ
ต้มก็ต้องกินตลอดใช่ไหม
ครับ
มันมีเวลา มันมีเวลาถึงขั้นว่าจะต้องต้มกินตึงวัน
อืม อ๋ออ๋อ
ค่ะเพราะว่าถ้าเขาย้างสมุนไพรที่ต้มท่านก็เอาแหมแล้ว
ครับ
ปวดแหมละนอนไม่ได้แหมละ
ก็ปวดมาอีก
ค่ะ
คือต้องกินตลอดต้องต้มตลอด
กินค่ะต้องกินตลอด
พอมากินยานี้ครับจากหนึ่งขวดเล็กกับหนึ่งขวดใหญ่นี่นะฮะอาการเริ่มที่จะดีขึ้น ตอนนั้นเริ่มมีความหวังไหม
มีค่ะ มีมีความหวังที่จะหันหันลูกตัวเก่าหันน้องปอใหญ่ไปตั้งหน้าอยู่
ครับ ครับ
อ่าเมื่อกูกูเตือนนี่จะว่าเออจะหันลูกคนนี้ใหญ่ก่อน
ครับ
จะต้องฝากลูกไว้กับแม่ก่อนให้แม่พอ
จะเห็นลูกโตบ้างไหมนั่นคือตอนที่เรายังไม่เคยกินยานี้ยังไม่ได้กินยานี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
แต่ตอนนี้มีความหวังแล้วว่าจะเห็นลูกสาว
ค่ะ
น้องปอปลานี่นะครับโตแน่นอน
โตแน่นอนค่ะ
นะครับนี่คือเสียงจากผู้ป่วยนะครับคือน้องแอนที่ทุกคนอยากจะรู้ว่าชีวิตของเธอเป็นอย่างไรตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับพัฒนาการของแผลดีขึ้นหรือเปล่านะครับตอนนี้คือแผลนี้ก็คือแห้งสนิทแล้วนะครับไม่มีอะไรแทรกแล้วนะฮะน้องแอน
ไม่มีค่ะ
นะครับเป็นแผลปกติเลย
ค่ะ
นะครับตอนนี้น้ำตาลก็เท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ตอนนี้น้ำตาลหนึ่งร้อยยี่สิบนะคุณผู้ชมครับซึ่งอดีตนั้นเคยถึงสูงสุดถึงหกร้อยนะตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ อินซูลินล่ะที่เราเคยฉีดวันละสามเข็ม
ลดค่ะลดเหลือวันเข็มเดียว
ลด เหลือวันละเข็มเดียวนะฮะจากวันละสามเข็มเหลือวันละเข็มเดียวเพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ที่มีปัญหาหนักๆเป็นโรคเบาหวานหนักๆเหมือนกับน้องแอนนี่นะครับอยากจะให้มีความหวังอีกสักหนึ่งทางเลือก ถ้าเรา เปรียบเทียบกับอดีตที่เคยรักษามาน้องแอนรักษามาตั้งแต่อายุสิบแปดปีจนถึงยี่สิบห้าปีถึงมาเจอยาตัวนี้นะครับปีนี้น้องแอนอายุยี่สิบหกปีนะฮะสุขภาพกลับมาแข็งแรงร่างกายกลับมาปกติถ้าเปรียบเทียบแล้วรักษามาเจ็ดปีนี่นะฮะกับโรงพยาบาลแต่กลับมาทดลองตรงนี้เพียงแค่เจ็ดเดือนทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาปกติเลย ถ้าน้องแอนอยากจะให้กำลังใจหรืออยากจะฝากถึงผู้ป่วยนะฮะที่มีปัญหาเหมือนกับน้องแอนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเป็นเบาหวานหรือเป็นเบาหวานเปียกหนักๆเหมือนกับน้องแอนเนี่ยนะครับที่รักษาตามโรงพยาบาลมานานแสนนานบางคนสามปีบางคนห้าปีบางคนสิบปี อยากจะให้กำลังใจกับคนเหล่านี้อย่างไรครับ
อืม น้องแอนอยากให้เปิ้นลองมาพอเนาะลองมาซื้อยาตัวนี้กินพอ
ครับ
เจ้าโรคมันอาจจะแปลงเนาะคนเฮานี่มัน
ครับ
<laughs> อู้ยากเนาะแต่ยาตัวนี้ดีแต่แต่เนาะเขาคือเขาคือเพราะว่าเขากินยาหงยามากี่ปี
ครับ ครับ ครับ
กินยาหงยามาถึงว่าสิบปี
ครับ
สิบปีแต่ว่าตังในเขาแหมละไต
ครับ
เนาะไตเขาก็จะพังตัว
อืม นั่นคือของแถม
นั่นคือของแถม
กินยานานๆก็จะมีโรคแทรกด้วย
ค่ะ น่ะคำเดียวตัวมาความดันสปาสเปดเนาะต้องกินยาวันอย่างอุ้ยน้องแอนเนาะกินวันเจ็ดแปดเม็ด
นะฮะ ครับ ครับ
แต่มาเดียวเป็นเป็นลูกน้องแอนแต่ว่าไปก่อนน้องแอนเสร็จแล้ว
อืมเพราะว่ากินยาวันละเป็นกำเนี่ยนะฮะเจ็ดแปดเม็ดนะฮะวันหนึ่งก็ถือว่าอืมเยอะมากๆนะฮะแล้วสุดท้ายมันก็ทำให้ไตพังเอาล่ะทีนี้น้องแอนครับถ้าเผื่อว่าบางคนเขาเคยเคยได้ยิน
ไปแล้ว ค่ะ
ยาน้ำสมุนไพรหัวลักเสียมผ่านหูมานาน มาบ้างด้วยบางคนก็มานานแล้วด้วยเนี่ยยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจไม่รู้ว่ามันจะดีจริงหรือเปล่าจะดีจริงหรือไม่วันนี้น้องแอนยืนยันกับทางคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหน่อยครับว่ามันดีจริงหรือเปล่า
ดีเต๊ะๆเนาะยาตัวนี้เพราะว่ามันก่อคุมโรคแทรกซ้อนของน้องแอนเนาะ
ครับ
แต่ก่อนอย่างว่านะเมื่อยตึงวัน
ครับมีเมื่อยมีปวด
บัด ค่ะบัดสบายตึงวันแต่บัดเดี๋ยวนี้คือว่ายาตัวนี้ก็คุมอาการบ่เคยมีเลย
ครับ ครับ
ยาการได้สบายมาก
ทำงานได้ตลอดไม่เหนื่อยไม่เพลีย
ค่ะ
แล้วก็อาการ ที่เราเหมือนกับเมื่อก่อนติดเครื่องดื่มเนี่ยนะตอนนี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ ไม่มีแล้ว
ไม่ได้ดื่มแล้ว
มาดื่มแล้วค่ะ
ไม่หงุดหงิด
ค่ะ
ไม่กระวนกระวาย
ค่ะแค่ยาตัวนี้
ตอนนี้ก็หน้าใสมากเลยนะคุณผู้ชมครับ กลับมาเป็นสาวอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ยี่สิบหกนี่คือยี่สิบหกจริงๆนะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นครับคุณผู้ฟังและก็คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะที่ฟังรายการของเราอยู่นะครับวันนี้ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจหรือว่าวันนี้ ที่มีปัญหาในเรื่องของโรคต่างๆที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเรานะฮะหรือเป็นเบาหวานเหมือนกับน้องแอนนะครับเบาหวานแห้งเบาหวานเปียกก็แล้วแต่ถ้ายังรักษาตัวเองอยู่ผ่านมาหลายปีนะครับเป็นสิบปีเป็นยี่สิบปีหรือเพิ่งจะเริ่มเป็นก็แล้วแต่นะครับลองมาทดลองดูนะฮะบางทีแล้วอาจจะเป็นหนึ่งทางเลือกที่ท่านกำลังแสวงหาอยู่ก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับน้องแอนนะครับที่มาให้หนุ่มสุพรรณนะฮะเข้ามาสัมภาษณ์แล้วก็เพื่อจะได้เป็นวิทยาทานนะให้กับทางคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอย่างน้อยก็คือชื่อน้องแอนตอนนี้ไปทั่วประเทศเขารู้จักกันหมดแล้วล่ะนะฮะแล้วก็แผลที่น้องแอนเป็นหนักๆตอนนั้นไปทั่วประเทศแล้ววันนี้ครับขอบคุณที่ให้โอกาสกับทางรายการของเรามาสัมภาษณ์ครับวันนี้ขอบคุณน้องแอนมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ